เรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับสำหรับ BM x4 นะครับตัวนี้นะครับ งานติดตั้งนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เรามาดูงานติดตั้งกล้องหน้าหลังเก็บสายให้เรียบร้อย บอกเลยครับ ไม่ต้องเสียบช่อง USB OBD2 นะครับ ต่อตรงเข้าฟิวส์เลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อหรือแคปสายไฟร่วมฟิวส์ไม่ต้องนะครับ คือเข้าช่องตรงรุ่นเลยนะครับ การเดินสายมาดูกันครับ เห็นไหมเก็บให้เรียบร้อย ถ้าใครเคยติดตั้ง BM รุ่นนี้แล้วมาดูกัน เห็นไหมกล้องหน้าจะขึ้นอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย เห็นไหมครับ เหมือนลงตัวไปกับรถเลยเห็นไหมครับ ตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยสวยๆเลย ตามขอบนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยสนิทเหมือนเดิมนะครับ กล้องหลังอ่ะมาดูกันเห็นไหมครับ อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยสวยๆเลย แล้วการเดินสายตามขอบสนิทเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ มาดูมุมมองกล้องหลังนะครับ สำหรับ BM x4 นะครับ 20D นะครับ เปิดประตูขึ้นมานะครับ การเดินสายตรงนี้ให้สังเกตดูได้เลยสำหรับใครที่เคยติดตั้งแล้วนะครับ เก็บให้เรียบร้อย ตามขอบ สนิทเหมือนเดิม ไม่มีรอยงัด เห็นไหมครับ สนิทเหมือนเดิม ตัวกล้องหลังขึ้นอยู่ตรงนี้เลยสวยๆเลย เห็นไหมครับ ไม่เห็นสายพาดตรงนี้ไม่ต้องเจาะยึดตรงนี้ งานสนิทเหมือนเดิม ลูกยางคิ้วนี้ไม่ได้แกะเลยนะครับ ถ้าแกะมันจะ ไม่สนิทเหมือนเดิมเห็นไหมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ การเดินสายก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ BM x4 นะครับ งานติดตั้งอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทางเพจแล้วก็นัดคิวได้เลย ขอบคุณลูกค้าครับยูรินะครับศรีเมืองราชบุรีนะครับ เห็นไหมครับจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับ ยาเมล็ดพันธุ์ประมาณนี้นะครับ เต็มเลยนะครับ ในศรีเมืองราชบุรีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ